โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ไปช้อปปิ้งมานะคะ ซึ่งว่าซื้อขนมนะคะบัฟเฟอร์นะคะที่ว่าเป็นขนมปังนะคะ สอดไส้ของครีมเลมอนนะคะ วันนี้นะคะเราจะไม่ได้ทำมาอย่างเดียวนะคะ เราจะเอามาผสมกันค่ะ กับน้ำเราจะมาทำของหวานกันในช่วงบ่ายนะคะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะก็น้ำของ green tea นะคะ Green Mate นะคะ ซึ่งเป็นน้ำฝรั่งนะคะ ผสมกับน้ำพรันสับปะรดนะคะ แล้วก็ แลคตาซอยนะคะและที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทินะคะกะทิจากอัมพวาค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นบัฟเฟอร์นะคะ เป็นแซนด์วิชนะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมานะคะ ดูวิธีทำกันเลยจ้า เออ นี่แหละ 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 ลงกล้องหน่อยเร็ว ตัดนะคะ ขนมปังนี้นะคะ ลงไปในถ้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ มาละจ้า มาละจ้า เออ นี่แหละค่ะ เราก็จะตัดขนมปังนะคะ ลงไปไว้ในถ้วยนะคะ นี่ ไม่ต้องแบ่งนะคะ เทใส่ไปเลย เทใส่ไปเลย ไว้กระสิยากแต่เนาะ จะได้กินลำๆนะคะ ไปค่ะ สักสองชิ้นนะคะ โต๊ะหิมะ นี่ค่ะที่ฉีกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค นี่นะคะ ขนมปังนะคะ คราวนี้เราก็จะเอา แลคตาซอยนะคะ เข้าไปใส่ค่ะ ใส่นะคะ ใส่ไป พอให้ท่วมนะคะ แลคตาซอย ตอนนี้ต้องแช่เย็นนะคะ ถึงจะลำนะคะ อาจจะหวานนิดนึง ใส่ไป เพราะน้ำพรันพวกนี้ จะเป็นแบบ เลมอนนะคะ อร่อยมาก ขาดไม่ได้ก็คือกะทินะคะ ของวันนี้ใช้กะทิของอัมพกะทิของอัมพวานะคะ ผสมลงไป ก็จะได้แบบขนมนะคะลอยแก้ว นี่นะคะจากชิ้นประมาณนี้นะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ แทนอาหารเช้า โอ้สดชื่น ก็จะได้ผลไม้นะคะอยู่สามอย่าง คุณน้ำฝรั่ง น้ำสับปะรด อืม อร่อย ซึ่งว่าขนมปังเนี่ย ก็มีไส้ ของอ่า เลมอนนะคะ ของมะนาวนะคะ อืม กะทิเนี่ย ช่วยความเข้มข้นนะคะ อืม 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 อร่อย เนี่ยค่ะดู หา หาซื้อมาทำค่ะ อืม ไม่ไหวละ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อืม แล้วข้าวซอยก็อร่อย โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้นะคะ ขนม นะคะ เดี๋ยว